สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม ห่างหายไปนานนะฮะเนื่องจากพักช่วงสงกรานต์ด้วยนะฮะไป จากเหนือสุดไปเที่ยวทะเลนะครับ และที่สำคัญนะฮะ ลูกค้าอาจจะเห็นงานนานๆลงทีนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมก็มีงานทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่า <coughs> ไม่สามารถอัปโหลดลงลงคลิปได้นะฮะเนื่องจาก ต้องขออนุญาตจากลูกค้าก่อนนะครับ เพราะเป็นงานของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตผมก็ไม่สามารถอัพลงคลิปได้ฮะ แต่งานผมนี่มีตลอดอยู่นะครับ ทำตลอดอยู่นะฮะ บางงานก็อาจจะ ได้ลง บางงานก็อาจจะไม่ได้ลงนะฮะ การทำเสร็จต้อง ถามขออนุญาตลูกค้าเจ้าของงานก่อนนะครับเพื่อเพิ่งเป็นงานของเขานะครับ ตัว เพื่อนๆ เอฟ ซี เขาจะแปลกใจนะฮะว่านานๆลงที แต่ผมว่าทำงานทุกวันนะฮะ จึงไม่ได้ลงให้ชมนะครับ งานองค์แรกหลังปีใหม่นี่นะฮะ ก็คือพระสิงห์หนึ่งห้านิ้วหินเขียวอินเดียนะครับผม ลูกค้าสั่งด่วนหนึ่งองค์นะฮะ ขอด่วนนะครับ หน้าตักห้านิ้วหินเขียวอินเดียนะฮะหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราตัดออกมาแล้วนะฮะ เพราะว่าหินมีความยาวนะฮะ ตัดออกมาเดี๋ยวก็จะ วาดขนาดแล้วก็ตัดด้านข้างขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับห้านิ้วหินเขียวอินเดียนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็มาถึงขั้นตอนขึ้นรูปแล้วก็ วาดสัดส่วน ที่จะเอาออกนะฮะ นะครับ หินเขียวอินเดียนะครับ ที่มันยังไม่เปียกน้ำหรือไม่ได้ขัดเงา ก็จะขาวๆเทาๆแบบนี้แหละครับ ขาวๆหม่นๆอย่างนี้ฮะ นี่หน้าตักห้านิ้วนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนในการ วาด สัดส่วน บนหินนะฮะวัดสัดส่วนบนหิน แล้วก็จะขึ้นโต๊ะแกะนะฮะโดยที่จะเอา ส่วนเกินออกนะฮะให้ขึ้นคือว่าขึ้นรูปนะฮะขั้นตอนในการขึ้นรูป ขึ้นรูปละเอียดอีกทีนะฮะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมมาอัปเดตงานนะครับผมกับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะครับ ตอนนี้งานของผมก็ทำไปได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ มันเหลือแค่ทำ จิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขีดตาอีกนิดหน่อยนะฮะ โดยรวมก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเติมกันต่อนะฮะ ให้มันเสร็จๆนะครับ เพราะว่า เย็นนี้ผมมีธุระนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเสร็จนะฮะ เราได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ พระสิงห์หนึ่งเชียงแสนนะฮะ หน้าตักห้านิ้วหินเขียวอินเดียนะครับผม รอติดตามกัน รอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ กับช่างนิกรช่างบ้านนอกนะฮะ วันนี้ผมมาอัปเดตงานนะครับ กับพระสิงห์หนึ่งเชียงแสน หินเขียวอินเดียนะฮะ หน้าตักห้านิ้ว ตอนนี้ขั้นตอนในการแกะสลักก็เสร็จเป็นที่สมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนส่งขัดเงานะฮะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปขัดเงาเองนะครับ ส่วนใหญ่งานผม เป็นงาน ลูกค้าประจำสั่งทำลูกค้าจะไป ขัดเงาเองนะครับ นี่ครับคือหน้าตักห้านิ้วนะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจในงานของผมก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้นะฮะ ทั้ง ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะฮะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ว่า ลูกค้าต้องการแบบไหนนะ หินอะไร ราคาเท่าไหร่นะฮะ ไม่สั่งไม่ว่าฮะ สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับผม ท่านต้องการขนาดไหน ทุน ทุนท่านมีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจัดหาตามทุนให้นะครับ นี่นะ หน้าตักห้านิ้ว ขัดเงาออกมาก็จะสวยขึ้นนะครับ นี่ฮะ ฝากลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวฝากอีกนิดนึงนะครับว่า ที่ที่ที่เห็นคลิปห่างๆหายหายไปนี่ไม่ใช่ว่า ผมไม่ได้ทำงานอะไรไม่มีคลิปลงนะฮะคือทำทุกวันฮะคลิปก็มีทุกวันนะครับแต่ แต่ไม่สามารถลงได้นะเนื่องจากติด การขออนุญาตจากเจ้าของงานนะครับ ถ้าเจ้าของงานบางบางท่านเขาไม่อนุญาตผมก็ไม่สามารถที่จะ นำอัพคลิปลงใน YouTube ได้นะฮะ ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ งานเนี่ยผมทำทุกวันนะครับผม ทำแทบไม่ทันเลยนะฮะ ครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝาก ลูกค้าฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมโทรมาปรึกษากันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ